ตรงนี้มาดูความเคลื่อนไหวของอุดรธานี เอฟ ซี นะคะ ทางฝั่งของโค้ชโชคทวีพรหมรัตน์ค่ะ ล่าสุดนี้ค่อนข้างจะแสดงความมั่นใจนะคะ ว่าจะสามารถเอาชนะหนองบัวพิชญเอฟซีในรอบที่สองของแชมป์สายได้แน่นอนค่ะ
ครับความเคลื่อนไหวของทีมยักษ์ศาสตร์อุดรธานี เอฟ ซี นะครับที่เพิ่งเอาชนะนารายูไนเต็ดในช่วงต่อเวลาพิเศษไป สามศูนย์ เข้ารอบ สอง ในรอบแชมเปี้ยนส์ลีกสาย เอ เจอกับหนองบัวพิชญเอฟซีนะครับทีมจากโซนภาคเหนือ โดยที่โค้ชโชคโชคทวี พรหมรัตน์นะครับกุนซือใหญ่ของทีมออกมาบอกว่าฟอร์มการเล่นของลูกทีมถือว่าน่าพอใจ แต่ยังต้องปรับปรุงเรื่องของโอกาสทำประตูเนื่องจากโอกาสเยอะแต่ว่าทำไม่ได้นะครับรวมไปถึงยังมองไปถึงเกมหน้าที่ต้องเจอกับทีมแกร่งอย่างหนองบัวพิชญซึ่งมีชัชชัยผลแพทย์ดูแลดูแลทีมนะครับซึ่งเคยเป็นทั้งครูเคยเป็นโค้ชของโค้ชโชคสมัยเป็นนักเตะมาด้วยโดยตอนนี้กำลังศึกษารูปแบบการเล่นจากวิดีโอของทีมหนองบัวพิชญนะครับแต่นับว่าเป็นเรื่องดีนะฮะถ้าเกิดว่าทีมนั้นได้เล่นเป็นทีมเยือนก่อนเพราะว่าถ้าสกอร์มาไม่เสียเปรียบนัดที่สองถ้าเล่นในบ้านเองก็ถือว่าจะได้เปรียบเรื่องของเสียงเชียร์แฟนบอลทำให้นักเตะนั้นมั่นใจมากยิ่งขึ้นนะครับทำให้มีโอกาสที่จะสามารถผ่านเข้ารอบต่อไปได้ด้วยนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
ครับโค้ชโชคก็มองยาวๆว่าถ้าเกิดเกมนัดที่สองนั้นถ้ามันมีสกอร์ยืดเยื้อไปถึงช่วงต่อเวลาพิเศษเนี่ยนักเตะอาจจะได้เปรียบมากกว่าเพราะว่ามีแฟนบอลคอยหนุนหลังให้กำลังใจเพราะว่าบอกว่าอุดรนั้นแฟนบอลนี่เต็มสนามแน่นอนครับ
อืม ครับ อืมครับ
ค่ะ